ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้กันอยู่ วันนี้คุณอยู่กับผมหมอตูเอง อะไรนะ คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้จักหมอตูงั้นเหรอไม่เอานะก็หมอตัวไง หมอตูที่อยู่ในเรื่องบุนดาไฟอ่ะ อะไรนะ คุณไม่รู้จักบุนดาไฟงั้นเหรอคลิปนี้เป็นคลิปบุนดาไฟซีซั่นสองนะเฮ้ยเอาเป็นว่าคนที่ยังไม่ดูซีซั่นหนึ่งแนะนำให้กลับไปดูซีซั่นหนึ่งก่อนละกัน ใน playlist นี้เลยแต่ก็ไม่ได้เจอกันนานจริงๆนะรู้สึกหมอคิดถึงทุกๆคนเลยที่ดูบุนดาไฟซีซั่นหนึ่งจบแล้วก็เสียเวลากันมามากพอแล้วเราไปดูบุนดาไฟซีซั่นสองกันเลยดีกว่า
เมื่อเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ฉันได้เจอกับเครื่องมือเอลิประหลาดฉันใจมันเพื่อคุณธรรมปราบพวกมันร้ายที่สร้างความวุ่นวายให้พวกเราไม่ได้ต้องการเงินทองไม่ได้ต้องการชื่อเสียงนี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำเทคโนโลยีต่างๆนั้นมีเอลิทที่มีพลังที่แตกต่างแต่เครื่องที่แสนดีได้แก่ปีเตอร์หรือเรียกสไปเดอร์แมนและเจมิสันที่มีนาฬิกาวิเศษเมื่อเราไว้ร้ายหรือเปล่าเราสู้สุดใจวิญญาณ
เอ้ไงบุญดา เป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็สบายดีนะ หิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยนี่นา เออใช่เห็นไอเบนบ้างไหม ช่วงนี้ไม่รู้หายไปไหน ว่าแต่อะไรอยู่บนหัว
นี่นะหรอ เป็นหูฟังแมวที่ฉันได้มา เอาไว้กันหนาวตรงส่วนหัว
มีใครบอกนายไหมว่าใส่แล้ว เองเหมือนกระเทยเลย
กระเทยหน้าเตี่ยมึงดีไอโลน
เอาพูดงี้ก็สวยดิ
เอ้ไอ้น้อง ส่งของมีค่ามาให้หมด ไม่งั้นเลยแน่แน่
ให้ตายสิไม่อยากทำจริงๆ อะไรว่าเนี่ย ระบบกำลังอัปเดตกายภาพ มาถูกเวลาเลยเนาะ
อย่าคิดที่จะทำร้ายผู้บริสุทธิ์เลย กลับใจตอนนี้ยังไม่สายไปนะ นี่เจ้าหนู นายไม่ควรมาอยู่แถวนี้นะ แถวนี้มันเขตอันตราย
ครับขอบคุณที่มาช่วยครับ
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
แล้วอะไรคือการอัปเดตระบบกายภาพ เดินมาตรงนี้จะมีแท่งเหล็กให้เอาออกและกดปุ่ม
บอกตามตรงร้านนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายนะ แต่ฉันไม่แจ้งเจ้าหน้าที่เพราะเขาทำอาหารอร่อย
โทษทีที่อาหารมาช้านะครับ ไม่ทราบว่ารับเครื่องดื่มก่อนไหมครับ
ผมเอานมเย็นละกัน
ส่วนผมเอาอเมริกันแฟนต้าละกัน
เอ๊ะเจ้าอี้อาหารได้ยัง
กำลังทำขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เบอร์เลอร์ร้านใต้ดินอร่อยจริงๆเลยนะ นอนดีกว่าอิ่มเกินละ
ซึ่งคาดการณ์ว่าเจ้าสิ่งนั้นจะเข้ามาที่อ่าวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เจ้านี่คือสัตว์ประหลาดอันเก่าแก่ที่เคยมีอยู่บนโลกนี่เลย
เราจะอพยพประชาชนของเราออกจากพื้นที่นั้น และส่งหน่วยต่อต้านภัยอันตรายปิดล้มพื้นที่นั้นไว้ และพยายามอย่าให้มันออกจากพื้นที่นั้นได้
โจมตีไม่เข้าเลยหรอ
ไม่ระคายเลย ผิวมันหนาเกินไป
มันต้องมีวิธีจัดการมันสิลองคิดดูก่อน
ไม่คิดจะช่วยหน่อยหรอ
ให้สู้แบบอัดไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่เอาหรอกนะ
ฉันพอรู้วิธีชนะมันนะ
คุณคือคนใส่ชุดประหลาดที่ช่วยผมตอนนั้นนี่
ใช่แล้วฉันเองโกลเด้นฮิวแมน ทางเดียวที่จะกำจัดเดอะโฟริเกอร์ได้คือการที่ทำลายหัวใจของมันที่ถูกซ่อนไว้ในถ้ำใต้น้ำที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เดี๋ยวฉันให้พิกัดนาย
ถ้ามันเป็นแบบนั้นทำไมคุณไม่จัดการเองเลยล่ะ
ไม่ไม่ ฉันจะป้องกันเมืองนี้แทน นายสามคนรับมือกับเจ้านี่ไม่ไหวหรอก ทำซะถ้านายรักที่นี่
เราต้องไปที่ไหนนะ
เราต้องไปทำลายหัวใจที่ไหนนี่แหละ
โอเคแล้วเราจะไปที่นั่นได้ไงให้เร็วที่สุด
โกลเด้นฮิวแมนมีพลังมากพอที่จะสามารถหยุดอุกกาบาตที่จะชนโลกได้เลยขนาดนั้นเลยหรอ
กำลังอ่านอะไรอยู่หรอ
กำลังอ่านหนังสือฮีโร่ที่ฉันได้มา มีนายด้วยนะ เบนเทนนิสันผู้มีนาฬิกาวิเศษ ของนายก็มีสไปเดอร์แมนผู้สร้างความชิบหายให้เมืองและประเทศชาติ มีเพื่อนร่วมงานคือเบนเทนนิสันและบุนดารามา นี่มันอะไรวะเนี่ย
ข้างใต้นี้แน่นะ
ก็เรดาร์มันบอกว่าอยู่ด้านล่างนี้
ไม่รู้ละแต่ได้เวลาของริปจอ
เจ๊ทะเลหรอ ช่างมันไม่มีไรให้เสียนี่นา
ถ้าปอดแหกก็ไม่ต้องตามมานะน้อง
เป็นไงเป็นกันวะ ให้ตายสิชุดฉันเปียกหมดเลย
ถ้ำนี่มันกว้างใหญ่จริงๆ เบนเจออะไรบ้างไหม
ฉันเห็นแต่แท่งน้ำแข็ง
ว่าแต่นั่นเสียงไร
風のように月見原をパドルパドル。
ข้างล่างนั่นเกิดอะไรขึ้น นี่อะไรเนี่ย ไหนลองโหมดกายภาพที่เพิ่มมาใหม่หน่อย
บุนดารีบออกจากนี่เร็ว ฉันว่าแมกมาในถ้ำนี้เหมือนจะประทุเลย จริงไหมที่คุณสามารถหยุดอุกกาบาตได้นะ
แล้วแต่นายจะคิด ฉันไม่อยากให้ใครสนใจพลังฉันเพียงเพราะแค่กู้โลกหรอกนะ ว่าแต่เพื่อนนายนี่นอนหมดสภาพเลย ดูเหมือนร่างกายเขาจะขยับมากเกินขีดจำกัดนะ
อ๋อใช่มีใครบอกไหมว่าคุณเหมือนพวกที่เล่นอูโน่พวกนั้นเลย